บอย ปกรณ์ ตอบชัด ปรึกษาทนายตั้ม จ่อฟ้องใคร คดีอะไร อีกหนึ่งพระเอกชื่อดังอย่างบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก หนุ่มบอยอยู่ในวงการบันเทิงมานาน หลายคนไม่เคยเห็นหนุ่มบอยอยู่ในโหมดที่โหดถึงขั้นปรึกษาทนายความ ซึ่งตอนนี้หนุ่มบอยเข้าปรึกษาทนายตั้ม จนหลายคนฮือฮาอยากรู้ว่าหนุ่มบอยจะฟ้องใคร และคดีอะไร ล่าสุดหนุ่มบอยเปิดใจผ่านสื่อแล้ว บอกว่ามีเรื่องราวให้ปรึกษากันนิดหน่อย ก็คิดว่าจะฟ้องใครหรือเปล่า คือมีเรื่องไม่สบายใจครับ มันมีเรื่องจำเป็นที่ต้องคุย แต่ณตอนนี้มันไม่ได้ไปถึงขั้นที่จะฟ้องร้องอะไร อยู่ในขั้นที่ว่าเราจะใช้เรื่องกฎหมายเข้ามาพูดคุย เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงที่เคยตกลงกันไว้ ทางออกตอนนี้ค่อนข้างโอเค ที่ชาวเน็ตสงสัยว่าเรื่องชาวเน็ตหรือเปล่า ก็ตาม ปรไม่ได้เกี่ยวข้องกับชาวเน็ต มันเป็นเรื่องของผมเอง แต่ว่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันดีกว่า